สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ จากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ก็ดูได้เช่นกันครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวกันเหมือนเช่นทุกครั้งว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์เฉพาะดวงใดดวงหนึ่งหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งถ้าดูแล้วก็ใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วไม่ใช่ไม่ชอบไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านมองข้ามไปหรือถ้าดูแล้วใช่ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ มาดูกันที่ภาพรวมโดยทั่วไป เดือนนี้ชาวราศีพิจิกอาจจะมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือมักจะทำอะไรแบบไม่ยั้งคิดหรือทำตามอารมณ์ล้วนๆแต่ฝ่ายเดียวโดยขาดข้อมูลขาดการไตร่ตรองขาดความรอบคอบ ซึ่งด้วยการกระทำนี้จะส่งผลเสียด้านภาพพจน์ชื่อเสียงเครดิตความน่าเชื่อถือศักดิ์ศรีฉะนั้นอย่าโทษใครเลยจงมองตัวเองว่าเพราะความมั่นใจถือดีอวดรู้อวดเก่งตัวเองจึงต้องรับผลที่ตามมาข้อนี้ก็แค่ฝากไว้ให้คิดนะครับ ด้านการงานท่านที่ทำงานประจำเดือนนี้งานอาจจะเยอะเป็นพิเศษหรือมีปัญหาเยอะกว่าเดือนก่อนๆหรือเป็นปัญหาแบบโดนผลักโดนโยนมาให้จะด้วยความอิจฉาหมั่นไส้หรือโดนกลั่นแกล้งบีบคั้นกดดันก็เป็นได้ประมาณนี้ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระอาจจะโดนคู่ค้าคู่ขายตำหนิท้วงติงต่อว่าเรื่องคุณภาพและการจัดส่งอันนี้ต้องแก้ตัวแก้ไขกันไป ด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำช่วงนี้การเงินไหลเข้าช้าไหลออกเร็วมีแต่เรื่องจ่ายแบบจิปาถะถ้าบางท่านไม่มีทุนสำรองก็คงต้องวิ่งเต้นกันหน่อยในเดือนนี้การเงินก็เข้าลักษณะปะหน้าปะหลังกันสักพักหนึ่งส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระก็คงจะเข้าข่ายหมุนไม่พอหมุนไม่ทันหรืออาจจะมีเสียเงินแบบเบี้ยบ้ายลายทางที ด้านความรักหลายๆท่านจิตใจและเป้าหมายจะอยู่ที่เรื่องงานเป็นหลักไม่ว่าท่านที่มีคู่รักคู่ครองหรือคนโสดเดือนนี้ก็เป็นแบบไร้อารมณ์ไม่มีกระจิกกระใจเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆกันสักเท่าไหร่เพราะเรื่องเงินเรื่องงานเข้ามาก็หนักใจอยู่แล้ว ด้านสุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจปอดภูมิแพ้แพ้อากาศแพ้มลพิษแพ้อาหารสารเคมีเครื่องสำอางอุดฟันถอนฟันใส่ฟันปลอมใส่รากฟันเทียมช่องปากมีแผลร้อนในหรือเผลอกัดลิ้นตัวเองโรคเหงือกอักเสบ คำพยากรณ์เสริมชาวลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันอาทิตย์ระมัดระวังเรื่องการเสื่อมเสียชื่อเสียงเสียภาพพจน์เสียเครดิตอันเนื่องมาจากตัวท่านเองขาดสติอารมณ์ร้อนชาวลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันจันทร์ การเงินหมุนเร็วเข้ายากออกง่ายรายจ่ายทับทวีรายรับไม่สมดุลเก็บเงินยากลูกหนี้หลบหน้าหนีหายชาวลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันอังคารระวังอุบัติเหตุจากการใช้ยวดยานพาหนะเครื่องยนต์กลไกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้งานของร้อนของแหลมของมีคม ชาวลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันพุธ การเดินทางให้ระวังเรื่องการหลงลืมเอกสารต่างๆเช่นบัตรประชาชนบัตรประจำตัวพนักงานบัตรประจำตัวราชการเดินทางไปต่างประเทศก็ระมัดระวังหลงลืมพาสปอร์ตหรือหนังสือรับรองต่างๆชาวลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันพฤหัสบดีจะขัดแย้งมีปากมีเสียงกับผู้ใหญ่ในบ้านหรือมีข้อขัดแย้งกับเจ้านายผู้บังคับบัญชาหรือมีปัญหากับเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงชาวลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันศุกร์เรื่องงานแม้จะมีปัญหาบ้างแต่ก็เป็นเพียงเล็กๆน้อยๆภาพรวมหลักใหญ่ก็ยังถือว่าดีอยู่ ชาวลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันเสาร์อาจจะมีเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถหรือบางท่านอาจจะมีการบุกเบิกปรับแต่งที่ดินเลือกสวนไร่นาเพื่อวางแนวพัฒนาเป็นรูปแบบเกษตรแผนใหม่หรือบางท่านก็เป็นการจัดสรรที่ดินเพื่อทำหมู่บ้านจัดสรรหรือบางท่านก็ทำการจัดสรรที่ดินเป็นสวนเกษตรก็เป็นได้ประมาณนี้ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ